คนแล้วตายย้อนเกียรติน้มนี่หิเขาเขาลดลงได้บอกเกียรติหันแล้วเขาเอามาสู้กันกินได้บอกเขาบพต้องทิมย้อนอย่างม,มันก็มีราคาขั้นตัวอย่างมันรอดเขามาหาตลาดเขาเขาเจ้าก็ได้เงินเป็นหลายล้านหลายตือ้อในระยะที่ผ่านมามักจะเห็นเจ้าหน้าที่ของพรรคและรัฐบาลจัดพิธีทําลายสิ่งที่ยึดมาได้อยู่เป็นประจำแต่การทําลายสินค้าบางรายการก็บอกควรที่จะทิมแบบนี้ ยกตัวอย่างเส้นทำลายสินค้าที่กำลังเป็นกระแสในสังคมอยู่ในตอนนี้ก็คือมีอยู่2รายการในวันที่เช้มิถุนายน2 0 2พมที่ผ่านมาด้านสากลน้ำพาาเมืองคำเกิดแขงวงบุรีคำไส้ด้จัดพิธีทำลายมักเพชรสดจำนวน4ต้นที่ได้ยึดมาจากการลักลอบนำเข้าจากประเทศเวียดนามในการทำลายมักเพชรในครั้งนี้มีรายงานวา่าเป็นไปนตามระเบียบกฎหมายของสอปปลาว ที่ต้องการการลดพ่อนการนําเข้าสินค้าที่สอบปาลาวสาม,มารถผลิตได้เองและอีกตัวอย่างนึงก็เป็นกระแสในสังคมลาวคือกันในวันที่้5กอรก2พ2 0 3 3ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ห้องการกรสิกรรมและป่าไม้เมืองสร้างไซแพลงอัต,ตปือได้ทําลายป่าที่ยึดเอามาจากประชาสนที่เข้าไปหาอยู่เครื่อนไฟฟ้าเซกมันหนึเกี่ยวกับเรื่องนี้สถานีวิทยุแห่งสาลาวได้รายงานวา่าท่านอาทิตย์เดช นินทิราชหัวหน้าหน่วยงานกวดก่าปราไม้เมืองสร้างใสแขวงอัตปือเปิดเผยวา่าในวันที่สองกรกฎาคม2 0ง3ิมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กวดก่าเมืองสร้างใสได้สมทบกับทีมสกัดกั้นการหาป่ายุ่เขตหน้าเคื่อนซกมานหนึ่งออกเคลื่อนไหวกวดกา่าเริ่มจากเส้นทางหน้าเคื่อนซีกมาหนึ่งไปหาสามแยกบ้านหินดำดอนแค้น จากการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้เจากกา้าหน้าที่ได้ก,กวดพบรถป้ายทะเบียน005แลนออกจากนาเขือนเซกมาน,นึงดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเขากวดและหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่สามารถยึดป่าสดได้ประมาณ200กิโลและเป็นป่าแห้งประมาณ7กิโลรวมทั้งหมด207กิโลภายหลังการกวดยึด เจ้าหน้าที่และทีมสกัดกันการหาป่าจึงได้เหตุบทบันทึกศึกษาอ,อุภมประสาสนผู้เป็นเจ้าของป่าในข้อหาลักลอบหาป่าและซื้อขายป่าในฤดูวางไข่เป็นการละเมิดการแจ้งการสบับที่39ทับจอมอลงมาที่ซีมิถุนาปี2 0 2 3ที่ว่าด้วยการห้ามซื้อขายสัตว์น้ำสัตดป่าในฤดูการขยายพันธุ์นับจากเดือนมิถุนาหาเดือนสิงหาของทุกๆปี การบังคับใช้กฎหมายที่ว่าด้วยการทำลายสินค้าที่ยึดมาได้จากภูกระทำพิษโดยเฉพาะสินค้าประเภทอาหารต่อกับเรื่องนี้สามาชิกสภาแห่งชาติได้เสนอพักและรัฐบาลพิจารณาแก้ไขหรือย,ยกเว้าในข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยสามาชิกสภาแห่งชาติได้เว้ถึงเรื่องนี้ในวันที่7มิถุนายน2563ในตอนนึ่งว่าปัญหาอีกต่อมาบริการน้ำเขา้าสินค้าที่บ่ถูก ที่เขาน้าเขา่าเขาหูน้น้ากันแล้วค่ะพระเจ้าเขารบทุกๆคําเห็นของท่านสสที่่าเพิ่นให้ให้คาเห็นมาย้อน่นอย่างย้อนยอนว่าท,ทุกทท่านยกขึ้นก็คืบปัญหาเขาอยู่ในภาวะขีดแดงตัวกับปัญหานี้ตัวอย่างว่าอันใดที่เขาสามารถน้าเขา่าและเขาจําเป็นตัวอย่างอุปโภคบริโภค สบู่ยาทูแคลเฮาเฮาจำเป็นต้องได้ซื้อเขามาเฮาซื้อเฮาเอาเข้าแต่อันใดที่ว่าเฮาเฮาเอาเข้าเฮามีแล้วบ่จำเป็นเอาเข้าตัวอย่างกสิกรรมเฮายังเอาพักบ้งเขามาบอเฮายังเอาหอมป้อมเขามาบอหรืออื่นๆเขาจะกนี้เห็นรละเอียดอันนึงมาหากบ่าก่อนแลนี้ที่ว่าเอาน้ําเข้าพิษกฎหมายหรือว่าเฮาเฮาเอนตี้เฮาบอเขาแล้วแต่เอาเข้ามามันบมีฟอสโฟมเซมาน้าสามารถกินได้ ก็เอาแจกยายได้บโหรือขายราคาถือเพื่อเอาน้ามันลดให้ไอ้น้องผู่เห็ดเบียกหันบบจําเป็นต้องเอาไปทําลายทิมย้อนอย่างย้อนเขาทุกมื้อนี่เขาอยู่ในสภาพที่ว่าเอออย่างยุ่งยากแล้วน่ะอันคนแล้วเขาที่ว่าว่าคนแล้วตายย้อนเกียรติน่ะยามนี่นี่เขาเขาลดลงได้โบเกียรติหันแล้วเขาเอามาสู้กันกินได้โบเขาบอต้องทิมย้อนอย่างมันก็มีราคาขั้นตัวอย่างมันลอดเขามาหาตลาดเขาขาเจ้าก็ได้เงินเป็นหลายล้านหลายตื้อ ท่านกนลีเขาออกมาให้จังสั้นได้บอกค่ะพระเจ้ายกยกขึ้นเรื่องการนําเข้าให้แยกออกอันใดของเหตุใดเดี๋ยวขอาเหตุบ่ได้และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะนำเสนอในมื้อน,นี้สำหรับท่านใดที่เบื้องรายการของเขาอยู่คิดเห็นอย่างใดกับหัวข้อที่เขานำเสนอไปก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นไว้ภายใต้คอมเมนต์ของเขาเลยและสำหรับท่านใดที่เบื้องรายการของเขาอยู่อยากจะส่งเสริมอยากจะซัพพอร์ต ก็ง่ายๆเพียงแต่การกดติดตามสองเพราะว่าการกดติดตามสองเป็นสองทางเดียวที่ให้เฮามีมียไรใดขอขอบใจสำหรับการติดตาม